ถูกต้องเลยครับก็เรามีเตรียมตารางนะครับแล้วก็แผนดําเนินงานของพรรคก้าวไกลแล้วก็ผมตลอดทั้งปีแล้วนะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษก็ออกมาในรูปแบบเดิมก็คือทํางานเพื่อประชาชนต่อไปไม่ว่าจะแบบไหนก็สาวาัดทีนี้ก็ลงพื้นที่เหมือนเดิมมีแผนเรียบร้อยแล้วนะครับทางผมถามว่าวันนี้นักข่าววัสามที่ใสสามารถจะลงตำแหน่งต่อหรืจะเข้าสภาหรือไมคะก็คือตามแผน กรเนินการของพรรคก้าวไกลในกรณีที่กลับเข้าสภา,านะครับในส่วนว่าจะเข้าได้เมื่อไหรอะไรยังไงนี่ก็คงต้องหารือกับทางประธานสภาอีกที่หนึ่งนะครับว่าอเอกสารเอ่ยระหว่างสององค์กรก็คือสารรัฐธรรมนูญกับรัฐสภา,านั้นต้องใช้เวลาอะไรยังไงก็ ให้ทางฝ่ายกฎหมายตามเรื่องอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ขอฟังคําวินิจฉัยก่อนครับวันนี้ในส่วนของความมั่นใจกับคำวินิยามความว่าสื่อแล้วค่ะเรายังมั่นใจมากไหมขนาดไหนนะคะในคำวินิยามสื่อมีความหมายสองสาที่จะให้ครับก็ยังมั่นใจตามบรรทัดฐานของคําตัดสินนะครับของสารรัฐธรรมนูญเองหรือสาลฎีกาแลกเลือกตั้งหรือสารปกครองสูงสุดนะครับก็ถ้าใครได้ลงดูในรายละเอียด ก็คงจะเห็นแล้วครับว่าการที่จะเป็นสื่อมวลชนนั้นต้องอมีใบประกอบกิจการหรือว่ามีข้อแม้อะไรอย่างไงบ้างซึ่งตรงนี้เราก็ได้นาข้อเสนอนี้สู้ในชนสัตไปแล้วนะครับก็คงลงรายละเอียดมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับวันนี้จะยังเหลืออะไรที่รู้สึกว่าเป็นความกังวลใจอยู่เล็กน้อยบ้างไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่ว่าจะ,ะข้อเท็จจริงในอดีตแล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องในอนาคตก็อย่างที่บอกว่ายังไงก็ทํางานรับใช้พี่น้องประชาชนเป็น การเมืองเหมือนเดิมมีแผนตลอดทั้งปีแล้วนะครับซึ่งก็คงจะใช้เวลาอีกไม่นานที่ผมได้รับมอบหมายจากทางหัวหน้าพักชัยธวัฒน์ว่าให้ทำโรดแมปนะครับ strategic road map ของพักเก้าไกลในการทํางานปีที่จะถึงนี้ก,ก,ก็ยังมีแผนรองรับเรียบร้อยแล้วก็ประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับมั่นใจว่ามั่นใจมากถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่จะก้าวมาหลังจากฟังคำนี้ฉันจะไปทำอะไรต่อเจา้าสภาเลย ก็คงเตรียมแผนเตรียมการแถลงครับเตรียมการอันแทงรถหนักการทางไนของรรคก้าไกลแล้วก็มีแขกจากต่างประเทศมาวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่ภาคไหนครับมีอะไรฝากถึงมวลชนที่เขารอกันอยู่ตรงด้านหน้าก็กล่าวขอบพระคุณสําหรับทุกกําลังใจนะครับที่ให้พวกเราพัคก้าวไกลโดยตลอดมายังไงก็จะไม่ทําให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนครับ Uh, facts, legal basis, consistency of the legal system here in Thailand. If you look at the past, whether uh, you determine it's a media company or not, it's not just the registration, but it's also the media, uh, the revenue of the media, the license, as well as the bandwidth. And I think I've, I've fought my case through articulation of facts and collection of facts, whether it's personal or professional. Is this case comparable to what has happened to your predecessor, Mr. Teleton? I think it's a contrast not a comparison it's a it's a contrast of those uh, who the court deem as uh, not not in favor Yeah, and then it's a comparison comparison with those that court deem favorable so so we've used that line of argument in the in the, in the court in the last month.

อารอฟังครับรอฟังีกหัวใจเดียวนะครับคุณพิชาอธิบายอีกทีหนึงครับว่ามันไม่เหมือนของคนธนาทร์ยังไงเป็มอะไรได้นะครับ,รรบมันไม่เหมืมอนคนธนาทร์ผมคิดว่าน่าจะลงรายละเอียดไปนะนตอนนี้แต่ว่าถ้าสั้นๆอกรณนสารท่าน,นเห็นว่ายังมีใบประกอบกิจการสามารถมาผลิตนิตยสารได้ใช่ไหมครับแต่ในกรณีของไอทีวีเนี่ยถามกะสทชแล้วไม่มีไลเซนส์นะครับแล้วก็ไม่มีขึ้นความรตีที่กลายเป็นของไทยพีวีเอสไม่สามารถกลับมาทําธุรกิจตั้งต้นได้อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าไอทีวีจะกลับมาหรือไม่กลับมามันเป็นเรื่องของอนาคตมันควรที่จะตัดกันกับวันที่ผมได้ปันทรัพย์ให้กับน้องชายไปแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็คงจบรายละเอียดได้แค่นี้ครับต้องขอความเห็นใจด้วยโอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวผมสายกับศาลนะครับต้องขออภัยจริงๆขอคำท้าสุดท้ายนะครับอาเชิญครับกระบวนการในการกลับเป็นหัวหน้าศาลคุณชวัฒน์เคยบอกเลยว่าเวลาผมกลับมาสู่ตำแหน่งเนี้ยมันจะช้าจะเร็วแค่ไหนสั้นๆก็คือหนึ่งทั้งผมและผมและคุณชัยวัฒน์ผมก็เชื่อวน อันที่2ก็คือต้องฟังการประชุมของสถาบันพักการเมืองก็คือการประชุมวิสามัญเดือนอเมษายนครับโอเคครับขอบคุณนะครับต้องขออนุญ,ญาตครับเดี๋ยวสั่ง